สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับกลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเซลล์ตุ๊กไม่ได้มารีวิวรถแต่จะมารีวิวในเรื่องของระบบการใช้งานที่มีอยู่ในรถ TOYOTA นะครับซึ่งระบบตัวนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าได้พอสมควรเลยทีเดียว นั่นคือระบบฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าครับ ซึ่งมีอยู่ใน รถ TOYOTA 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือตัว Fortuner แล้วก็ตัว CorollaCross แต่ว่าหลักการทำงานเนี่ยคือเหมือนกันครับแต่ว่าจะมีบางจุดที่จะมีข้อแตกต่างกันอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับในคลิปนี้ว่าไอ้ข้อแตกต่างระหว่าง2รุ่นนี้กับฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรายละเอียดกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับรถ FORTUNERLEGENDER นะครับซึ่งฟังก์ชัน ระบบฝาท้ายไฟฟ้าของ FORTUNERLEGENDER เนี่ย จะมีเรื่องของตัว Kick Activate ด้วยนะครับก็คือตัวเตะเปิดฝาท้ายแต่ถ้าเป็นในรุ่น 2.4V ตัวรุ่นมาตรฐานที่ไม่ใช่ตัว Legender เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยนะครับมันจะไม่มีฟังก์ชัน Kick Activate เตะฝาท้ายเนี่ยมาจากโรงงานแต่ว่าจะมีตัว Accessory ของทาง TOYOTA เนี่ยที่คุณลูกค้าสามารถใส่เพิ่มได้ในรุ่นมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเจ้าฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยระบบการทำงานเป็นอย่างไร นะครับตัว Fortuner เนี่ยต้องเท้าความก่อนว่า ตัวฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยของ Fortuner เนี่ยจะมาเป็น รุ่นแรกนะครับ ถ้าเทียบกับรถของ TOYOTA ที่ขายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับตัว Fortuner เนี่ยจะนำเรื่องของตัวฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยใส่มาก่อน ตอนนั้นเนี่ย CHR มาก็ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ทีนี้พอ Corolla Cross เปิดตัวเนี่ย ก็ใส่ในเรื่องของออปชันฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ นะครับเอาละ เรามาเริ่มในเรื่องของการใช้งานกันก่อนเลยตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับการที่เราจะเปิดในเรื่องของระบบฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราเปิดได้อยู่3ตำแหน่งด้วยกัน นั่นก็คือในเรื่องของตัวปุ่มนะครับสวิตช์ ที่อยู่ ใต้นะครับตัวนี้ครับ เราสามารถกด เปิดปิดการทำงานได้ที่ตัวฝาท้ายไฟฟ้าเลย นะครับแล้วก็เวลาเราปิดเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวนี้อยู่ครับ สวิตช์ปุ่มปิด ซึ่งไอ้เจ้าตัวสวิตช์ปุ่มปิดเนี่ยตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเอา เรื่องของเซตตั้งค่าเรื่องของความสูงได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเรื่องของตั้งค่าความสูง หยุด อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเซตให้ ฝาท้ายเวลาเปิดเนี่ยให้เปิดสุดแค่นี้นะครับวิธีเซตง่ายๆครับก็คือกดปุ่มค้าง นะครับมีสัญญาณติ๊ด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 เนี่ยก็ปล่อยมือได้เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เวลาเราเปิดเนี่ย มันจะขึ้นสุดตามที่เราล็อกไว้หรือเปล่า เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสุด ที่เราล็อกไว้เมื่อสักครู่นี้ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันคืนค่าเดิมโรงงานทำอย่างไร วิธีง่ายครับ กดค้างอีกรอบหนึ่งครับ ตอนดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนี่คือยังไม่ต้องปล่อยนิ้วนะครับ พอดังติ๊ดติ๊ดรอบสองค่อยปล่อย หลังจากนี้นะครับเวลาเราเปิดฝาท้ายเนี่ยมันก็จะขึ้น สุด ของค่าเดิมของโรงงานนะครับ อันนี้ในเรื่องของเราเปิด ที่ตัว สวิตช์ตัวฝาท้ายเลย อีกตัวหนึ่งครับก็คือเปิดกับที่รีโมทเนี่ยนะครับ มันจะมีในเรื่องของตัว สวิตช์สั่งการเปิดปิดฝาท้ายซึ่งวิธีการใช้งานนะครับเราต้องกดค้างนะครับ กดค้างครับ เนี่ยครับกดค้างเพื่อเปิดนะครับแล้วตอนปิดก็คือกดค้างเช่นเดียวกันครับ กดค้างเพื่อปิด อีกตำแหน่งหนึ่งครับในเรื่องของการใช้งานเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้านะครับ จะมีสวิตช์อยู่บริเวณตรงนี้ครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้ครับ วิธีใช้งานนะครับเช่นเดียวกันเลยกด ค้างครับ นะครับ เปิดออกมาแล้ว เวลาปิดก็เช่นเดียวกันนะครับเวลาปิด ทำการปิดเรียบร้อยเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูฟังก์ชันในเรื่องของออปชันตัว Kick Activate นะครับก็คือฟังก์ชันเตะเปิดฝาท้ายนะครับ ที่มีอยู่ใน Fortuner รุ่น Legender แต่ถ้าเกิดเป็น Fortuner รุ่นมาตรฐานอยากมีตัว Kick Activate เนี่ยก็สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้แต่ทีนี้ลูกค้ามาลองมาดูกันครับว่า ถ้าเกิดลูกค้าที่ออกรุ่นมาตรฐานเนี่ยฟังก์ชันตัวเนี้ยควรจะซื้อติดเพิ่มไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตำแหน่งในเรื่องของเตะเปิดนะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้ครับสติกเกอร์เขาแปะไว้อยู่ ถ้าเกิดไม่มีสติกเกอร์แปะไว้นะครับให้สังเกตตัวเซ็นเซอร์ตัวตำแหน่งจุดนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ใกล้ๆกัน จุด mark เลย นะครับ อันนี้คือรถยังไม่ได้ล็อกนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองเตะนะ เห็นอะไรไหมครับ ผมเตะไป3รอบ แล้วค้างเท้าค่อนข้างนานด้วย ฟังก์ชันยังใช้การไม่ได้ทีนี้ สำคัญเลยนะครับเรื่องของเรื่องคือว่า ตัวฟังก์ชัน Kick Activate ใน Fortuner เนี่ยถ้าเราจะใช้งานได้เนี่ยคือรถมันต้องล็อกอยู่ครับเดี๋ยวเราลองล็อกรถนะครับ ล็อกรถแล้วก็พกกุญแจติดตัวไว้นะครับสำคัญเลยกุญแจต้องติดตัวไว้ผมลองเตะนะ นะครับ พอเตะเสร็จแล้วมีสัญญาณตี๊ดแล้วก็ถอยออกมาครับ นี่แหละครับ เตะเปิดได้เลยทีนี้เตะปิดนะครับ สรุปเงื่อนไขง่ายๆเลยครับก็คือในเรื่องของฟังก์ชันตัว เตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าของตัว Fortuner ในรุ่น Legender นะครับที่มีมาให้จากโรงงานหรือลูกค้าที่ออกรุ่นมาตรฐานไปและสั่งตัว Accessory มาติดตั้งเพิ่มนะครับหลักการทำงานของเขาเลยก็คือว่าคุณลูกค้าเนี่ยรถเนี่ยต้องล็อกอยู่นะครับถึงจะใช้ฟังก์ชันในเรื่องของเตะเปิดได้ถ้าเกิดว่ารถของคุณลูกค้าไม่ได้ล็อกอยู่นะครับไอ้ฟังก์ชันตัวนี้มันจะใช้การไม่ได้ นะครับซึ่ง ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะลองนึกสภาพครับบางครั้งเนี่ยรถเราจอดอยู่ในบ้านบางทีเราต้องการขนของขึ้นรถบางครั้งรถเราจอดอยู่ในบ้านนะครับเราก็ไม่ได้ล็อกรถอยู่แล้วถูกไหมครับ ทีนี้ผมถือของมา2มือเลยไม่มีมือว่างเลยแล้วทีนี้ผมต้องการจะเตะเปิดคือ ก็เตะเปิดไม่ได้เพราะว่ารถมันไม่ได้ล็อกอยู่ อาจจะต้องเรียกให้ คนข้างๆกด ปลดล็อกรถกดล็อกรถให้ อันนี้ผมมองว่ามันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับ ซึ่งผมมองว่าออปชันตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีอยู่ในรุ่น Legender เนี่ยมันก็โอเคอยู่ครับ คือมันมีมาให้จากโรงงาน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าออกรุ่นมาตรฐานนะครับ จะติดตั้งเพิ่มอันนี้คุณลูกค้าก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่า หลักการทำงานเนี่ยมันสะดวกกับคุณลูกค้าหรือเปล่า นะครับ เอาละในเรื่องของตัวฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าของรุ่น Fortuner แล้วก็ตัวหลักการทำงานของตัว ฟังก์ชัน Kick Activate ก็คือเตะเปิดฝาท้ายของ Fortuner มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในอีกรุ่นหนึ่งครับของ TOYOTA นั่นก็คือตัว Corolla Cross นะครับที่เพิ่งเปิดตัวออกมาสดๆร้อนๆเลยออกมาใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ในเรื่องของ ฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้ใน 2 รุ่นนั่นก็คือรุ่น ท็อปและรองท็อปก็คือตัว Hybrid Premium แล้วก็ตัว Hybrid Premium Safety แล้วก็ในเรื่องของตัว ฝาท้ายไฟฟ้าของในรุ่น Corolla Cross 2 ตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชัน Kick Activate มาด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่า ในรุ่น Corolla Cross เนี่ย กับ Fortuner เนี่ยระบบฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็ระบบเตะเปิดเนี่ยมีความแตกต่างกัน มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Corolla Cross กันแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเมนูในเรื่องของการตั้งค่าระบบฝาท้ายไฟฟ้าในตัวรถกันดีกว่า เพราะว่า ตัว Corolla Cross นะครับมันมีฟังก์ชันในเรื่องของการตั้งค่าเนี่ย มากกว่าตัว Fortuner อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน การที่เราจะเข้าในการตั้งค่านะครับ เรามาที่เมนูตัวนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้ นะครับ เลื่อนซ้ายขวาเพื่อเลื่อนเมนูหลักนะครับ ไปที่ตัวรูปเฟืองนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ กดโอเคค้างเข้ากันที่การตั้งค่ารถยนต์ แล้วกดโอเคนะครับ เพื่อเข้าการตั้งค่าของตัวฟังก์ชันประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ก็คือจะมีสัญลักษณ์รูปรถ แล้วก็มี สัญลักษณ์รูปฝาท้าย เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวอักษร PBD นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้เลย กดโอเคนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเมนูในเรื่องของการตั้งค่าระบบ เปิดปิดก็คือในเรื่องของเปิดปิดการทำงานระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม เราเลือกได้ว่าจะเปิดปิดการทำงานหรือเปล่านะครับ เลื่อนลงมา Hand Free Hand Free นะครับ ก็เซตเหมือนกันเลยครับ เปิดปิด เปิดปิด Hand Free ในที่นี้ก็คือในเรื่องของฟังก์ชันเตะเปิด Kick Activate นั่นเองนะครับ เลื่อนลงมาการปรับตั้งการเปิดนะครับ กดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการปรับเรื่องของระดับนะครับ ความสูงในการเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ว่าเราจะให้สูง เปิดสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ระดับ 5 นี่คือสูงสุด 4 ก็ต่ำลงมา 3 ก็ต่ำลงมาอีก 2 แล้วก็ 1 นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า ไม่มีใครใช้1เบอร์ 1 เบอร์ 2 แน่นอน เพราะมันเหมือนแทบจะไม่ได้เปิดฝาท้ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ใช้ก็คือเบอร์ 3 เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 5 นะครับ เบอร์ 5 ก็จะคือสูงสุดเลยนะครับผม ระดับเสียงก็จะเป็นในเรื่องของระดับเสียงเตือนนะครับ เวลาเปิด ประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มันจะมีเสียงเตือน ซึ่งผมมองว่า Corolla Cross เนี่ยระบบมันจะทันสมัยกว่าของตัว Fortuner นะครับ อันนี้คือในเรื่องของการตั้งค่า เพราะว่า ถ้าตั้งค่าในเมนูของ Fortuner เนี่ย มันจะมีแค่ตั้งค่าตัวนี้เองครับ เปิดปิดการทำงานระบบประตูฝาท้ายไฟฟ้าแค่นั้นเอง ส่วนอันอื่นจะไม่มีเลยครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการเซตค่าในหน้าจอเมนูระบบฝาท้ายไฟฟ้าใน Corolla Cross นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ การทำงานที่ตัวฝาท้ายไฟฟ้ากันครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านหลังของตัวรถกันแล้วนะครับ เพื่อเราจะมาดูว่าการทำงานของตัวฝาท้ายไฟฟ้าใน Corolla Cross เนี่ยมันมีออปชันลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับในเรื่องของการเปิดปิดนะครับ ก็ ลักษณะเช่นเดียวกันกับตัว Fortuner นั่นก็คือเปิดได้จากตัว รีโมทนะครับ มีสวิตช์อยู่ตัวนี้นะครับ เปิดปิดฝาท้าย แล้วก็เปิดได้จากตัว สวิตช์ที่บริเวณฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว สวิตช์ ที่ ตำแหน่ง ด้านข้างคนขับ ก็คือตัวนี้ครับ เปิดในเรื่องของตัว ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ 3 ที่ด้วยกัน นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของการเปิดเนี่ย จุดแตกต่างที่ผม เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของฟังก์ชัน Kick Activate ก็คือในเรื่องของการเตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ของ Fortuner เนี่ยคือฟังก์ชันเตะเปิดจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อรถมันต้องล็อกอยู่ แต่พอเป็น Corolla Cross เนี่ย รถไม่ต้องล็อกอยู่ก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะลองในเรื่องของการเตะเปิด ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้คือรถมันไม่ได้ล็อกนะครับ ดูซิว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่าผมใช้ฟังก์ชันเตะเปิดนะลองดู เนี่ยครับ รถไม่ได้ล็อก ก็สามารถใช้ในเรื่องของฟังก์ชันKick Activate ก็คือเตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ ของ Corolla Cross เนี่ย ออปชันเขาจะค่อนข้างทันสมัยกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองเตะปิด ถ้าเทียบกับ Fortuner เนี่ยผมมองว่าเซ็นเซอร์ในการรับสัญญาณเนี่ย ของตัวฟังก์ชัน Kick Activate ตัวนี้นะครับ ของ Corolla Cross ทำได้ค่อนข้างไว นะครับของ Fortuner เนี่ยอาจจะต้องค้างเท้าไว้ประมาณสัก 1-2 วินาที นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องของบริเวณฝาท้ายไฟฟ้าเพราะว่ามันยังมีจุดต่างนะครับ ที่ตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้วย จุดต่างที่ผมบอกก็คือตัวนี้ครับ สวิตช์ ปิดฝาท้ายไฟฟ้ามันจะมีอยู่2ปุ่มด้วยกัน นะครับ ถ้าของ Fortuner เนี่ย มันจะมีปุ่มตัวนี้ นะครับของ Fortuner จะมีแค่เฉพาะปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้น แต่ของ Corolla Cross ก็มีมาให้2ปุ่ม ถามว่ามันต่างกันยังไง ไอตัวนี้นะครับเวลาถ้าเรากดเนี่ยมันจะเป็นการปิดฝาท้ายพร้อมกับล็อกรถให้ด้วยเดี๋ยวผมปิดตัวนี้นะ ให้ลูกค้าสังเกตกระจกมองข้างนะครับเวลารถล็อกมันจะหุบอัตโนมัติ เนี่ยครับ ปิดฝาท้ายพร้อมกับล็อกรถให้ด้วย ถือว่าออปชันทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีนี้เดี๋ยวผมเตะลองเตะ ใช้ออปชันเตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ถือว่า ออปชัน ฝาท้ายไฟฟ้านะครับฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าใน Corolla Cross แล้วก็ตัวฟังก์ชันในเรื่องของการเตะเปิด Kick Activate เนี่ย ของ Corolla Cross ผมมองว่าทำได้ดีกว่าของเวอร์ชัน Fortuner นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามผมมองว่าในอนาคต Fortuner ถ้ามีรุ่นในเรื่องของการเปลี่ยนโมเดลหรือปรับโฉม Minor Change อะไรก็ตามแต่ผมว่าเขาน่าจะอัป เดตเวอร์ชัน นะครับให้เทียบเท่าหรืออาจจะเหนือกว่าของ Corolla Cross ก็เป็นได้ทีนี้อันนี้เราต้องรอดูในอนาคตนะครับผม ก็ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรีวิวในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าที่มีอยู่ใน Fortuner แล้วก็Corolla Cross นะครับ Fortuner ก็คือทั้ง Fortuner รุ่นมาตรฐานแล้วก็ Fortuner รุ่น Legender นะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดนะครับถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้งานตัวรถก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามผมได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์ตุ๊กนะครับ เบอร์โทร 061-821-3464 Line ID TOOK8110 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ